สวัสดีครับ ทุกท่านอ่าวันนี้ที่ ต่อไปนี้เราจะเป็น อี พี ที่สองนะครับ เราได้ติดหลอดลงไปแล้ว แล้วเราเช็คสัญญาณแล้วนะครับ อ่า หลอดเราได้ติดแล้ว แต่ว่าก็ยัง เห็นเห็นเป็น นี่นิดหนึ่งนะครับ มัน น่าจะ การวางกระดุมนะครับ กระดุมของหลอด แอล อี ดี เนี่ย วางไม่เสมอนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นก็กาวที่เราใส่นะครับ ทำให้การหักเหของแสงขึ้นมานะครับ ก็จะมีนะครับ มันจะไม่ คือเราซ่อมอะครับ ซ่อมทั้งชุดเลย เราไม่ซื้อใหม่นะครับ แต่ก็จะพยายามหาตัวที่จอแตกนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะ เพราะว่ายัง ยังหาได้อยู่ เดี๋ยวถ้าเป็นช่วง ไอ้นี่นะครับ เราก็จะได้เห็นนะ ค้นหาช่องอัตโนมัติ ตอจอขึ้นสีขาวก็จะเริ่ม เริ่มเห็นนะ ดูนะครับ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เสร็จสิ้น โอเค อ่า นี่นะครับ ภาพก็จะออกมาประมาณนี้ อ่า แล้วก็เห็นเป็นดวงเป็นดวงนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปแก้ไขใหม่ นะครับ จะต้องไปแก้ไขใหม่ เนื่องจากไม่สวยนะครับ อ่า เราลองมากดทีวีแบบ กดช่อง กดแบบไหนแบบนี้ อ่า สามสองไทยรัฐนะครับ โอ้โห ภาพคุณภาพภูมิ ถ้าเราดูจากดูจากในโทรศัพท์ภาพจะค่อนข้างจะชัดนะครับ อืม แต่ว่าถ้าเรา ดูจากด้วยตาของเราเองนะครับ โอ้โห มันเป็นซ้อนกันนะครับ layer มันซ้อนกันนะครับ อ้าว หลอดนะครับ หลอดก็จะเห็นเป็นดวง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 อยู่นะครับ ต้องเอามาทำใหม่นะครับ เนี่ยแสงมันน่าจะหักเหไม่ตรงนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ มันทะลุไปอย่างงี้ อันนี้ก็ทะลุทะลุเนี่ย มันเหมือนเป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยนะ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับที่อ่า อี พี สองนี้ อี พี สองนี้ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ อี พี สองจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ หลายวันแล้วครับไม่ได้ลงนี่คือ ทำโทรศัพท์ก็ยังไม่ลงนะครับ ก็คือถ่ายทำแล้วก็เก็บไว้อยู่นะครับ ก็คือยังไม่ไม่ไม่ได้เอามาลงนะครับ ก็จะให้มันต่อเนื่องไปเลยนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะได้เอามาแกะ
ต่อเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเต็มแล้วนะครับ ก็คือ อี พี สองนะครับ ต่อ อี พี สอง อี พี แรกเข้าใจผิดนะครับ ใช้มิเตอร์วัดตั้ง ตั้งย่าน ย่าน ไฟ ยี่สิบโวลต์นะครับ วัดไฟ H ไฟ วี จี เอช มันไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยเข้าใจผิดหลงประเด็นไปนะครับ ต้องตั้งไว้สองร้อยนะครับ คือหลงประเด็นมิเตอร์นะครับ ทีนี้มานั่งพิจารณาตั้งนานนะครับ ว่าจะไปซื้อแผงจีบาร์หรือยังไง ไปไปมามา มันไม่ใช่ครับ อ่า มัน ภาพซ้อนมันไม่ใช่เกี่ยวกับแผงจีบาร์นะครับ ก็มาวัดใหม่ ไฟ วี จี เอช ก็ได้ปกตินะครับ ไฟ สามสิบโวลต์นะครับ แล้วก็ vgl เก้าจุดหก นะครับ ตามมิเตอร์นะ อ่า ทีนี้ มาถึงณจุดนี้แล้ว ตรงนี้เรา ได้พับแพรแล้วครับ พับตรงฝั่งนี้นะครับ ไฟ vgl กับ วี จี เอช มันชนกันนะครับ มันช็อตกัน อ่า แป๊บหนึ่งก็เป็นไฟ วี จี เอช แป๊บหนึ่งก็เป็นไฟ vgl นะครับ จะสลับกันไปสลับกันมานะครับ ปิดฝั่งนี้นะครับ ปิดฝั่งฝั่งขวามือนะ ที่เรามองเข้าไปเนี่ย ปิดฝั่งขวามือไม่หายนะครับ ก็ต้องมาปิดฝั่งซ้ายนะครับ แต่ว่าฝั่งซ้ายสวยนะครับ หลังจากที่เราเอา ไอ้แผงนี้ออกนะ เอา เอาแพรออกนะครับ เอาแพรฝั่งนี้ออกเฮ้ยเอาแพรฝั่งนี้ออกเดี๋ยวจอดันหวยฝั่งนี้ อันนี้ผมยังสับสนอยู่นะ อ่า ทีนี้เราทำการปิดแล้วครับ เนี่ยก็คือนี่นะครับ เห็นหรือยังครับ ว่าปิดไป อ่า ถ้านับนะครับ ก็ประมาณขาที่ ที่สิบนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ นับนะครับ นับฝั่งนี้นะ มันจะต้องเริ่มนับ ถ้าโดยปกติจะนับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นับหนึ่งไปทางนี้นะครับ จริงๆมันจะทำงานไปอย่างนี้นะครับ วี จี เอช กับ vgl มันชนกันตรงนี้ วี จี เอช vgl แล้วก็เข้ามานี่นะครับ มาออกขานี้นะครับ เข้ามาสู่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ นี่นะ เข้ามาสู่ ไอ ซี ตัวนี้นะ ตอนนี้ เราได้ตัดตรงนี้ไปนะครับ ไปตรง เนี่ยครับ ไปตัด ตัดตรงนี้นะ ดูนะครับดูฝั่งตัดฝั่ง vgh นะครับ ไอ้ฝั่ง vgl นะครับ ตัดฝั่ง vgl นะครับฝั่งนี้เป็น vgh นะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นไฟ vgh นะครับของ แอล จี แอล จี แอล จี ตัวนี้นะครับ อ่าเป็น Smart TV นะครับ Smart TV นะครับ อ่า LED ดิจิตอลแล้วก็ Smart TV นะครับตัวนี้ จะมีแผง T-bar นะไอ้แผงที่แผง T-con นะครับ แผง T-con มานะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดฝั่งนี้นะเห็นสีเหลือง เดี๋ยวผมจะลอยขาออกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะตัดเลย ครับ ผมดูภาพสักพักนึงก่อนครับ ตอนนี้จับมือเดียวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าดูได้ไหมนะครับว่าผมจับมือเดียวได้ไหม แบบนะครับ ลองดูนะครับ มานะครับ ดูนะครับตอนนี้ตัวหนังสือปกติแล้วนะครับ อ่าลงประเด็นแต่ทีนี้เหลือแต่หลอดนะครับ ก็หลอด ไลท์ยัง คมไม่สุดนะครับ มันแสงแสงยังแตกกระจายอยู่นะครับ แต่ว่าก็ทำได้ดีแล้วนะครับเดี๋ยวก็ จะไปหาที่ตัวจอแตกมาทำนะครับ คือดูจอที่จอแตก แต่แผงยังดีอยู่นะครับไปซื้อจากภาคมา ราคาไม่เกินห้าร้อยนะครับอ่าตัวหนังสือ โอเคแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวประกอบกันนะครับตอนนี้มันดึกแล้วโอเคนะ
นี่นะครับ ก็ที่เราทำ หลอด LED ไปนะครับติดกาวไอ้กาวมหาอุดหรือกาวขี้หมา นั่นแหละครับกาวมหาอุดหรือกาวขี้หมานะครับ ไอตอนลงติด รีบไปนิดนึงนะครับ มันก็เลยดูไม่สวยนะ สีมันก็เลยออกเพี้ยนๆนะครับเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สีออกเพี้ยนๆมันก็จะมีแสงทะลุมานะครับ แต่ก็ดีกว่าเดิมแล้วนะครับเนี่ยภาพก็ไม่ซ้อนแล้วนะครับ โอเคแล้วผมเก็บแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ว่าจะเปลี่ยนหลอด นะครับ เปลี่ยนหลอดเอาให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ ก็ต้องรอก่อน อ่าทำเสร็จแล้ว อ่าต่อไปก็จะ งานต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า Samsung นะครับ นี่นะครับเป็น Samsung ตัวนี้นะ อ่า เป็น Samsung ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบห้า นิ้วนะ แต่กล่องนี้ไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าใช่ของมันหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับ อี พี สอง เราขอจบแค่นี้นะครับ ครอบคลุมกริบนะครับ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้นะครับ